มื้อนี้นะคะสิมาเปิดหมอลำฝ่ายชายแล้วก็ฝ่ายหญิงที่มีผู้ติดตามเยอะมากๆในประเทศไทยในตอนนี้ค่ะพี่น้องผู้ติดตามทางด้าน Facebook นะคะบ่ว่าสิเป็นฝ่ายชายฝ่ายหญิงค่ะพี่น้องก็คือเขาจัดมาคนละ 10 อันดับนั่นแหละชาย 10 หญิง 10 นะคะ แต่ก็จะพามาดูเลย 3 อันดับแรกของแต่ละคนก็คือพลิกล็อกมากๆเลยนะคะ แต่ละคนเนี่ยผู้ติดตามเยอะมากๆเลยนะ บางคนเนี่ยแต่ก็ไม่บางคนก็สงสัยว่าคนนี้ดังมาจากอะไรทำไมผู้ติดตามเยอะจังตรงนี้นะคะ พี่น้องเดี๋ยวสิพามาเบิ่งเลยค่ะ อันดับแรกขอเปิดทางด่านฝ่ายหญิงก่อนนะคะสำหรับ 10 อันดับหมอลำฝ่ายหญิงผู้ติดตาม Facebook มากที่สุดนั่นเองค่ะพี่น้องสำหรับการจัดอันดับ Facebook นี้นะคะ ยึดจากช่องทางผู้ติดตามมากที่สุดเป็นการจัดกลุ่มหมอลำฝ่ายหญิงยึดจากการแสดงออกว่าเป็นหมอลำที่เห็นอย่างชัดเจนสัดส่วนนะคะ พี่น้องเพิ่นกว่าจังสี่ค่ะแล้วก็จะพามาอ่านให้ฟังเลยนะคะสำหรับอันดับที่ 10 ผู้ติดตามนั่นก็คือน้องอุ๋งอิงรัตนาพรผู้ติดตาม 2.5 แสนผู้ติดตามค่ะ อันดับที่ 9 พี่ก้อยชาลินีค่ะ ผู้ติดตามอยู่ที่ 2.6 แสนผู้ติดตามนะคะทุกคน และก็มีแพรวธิดาอันดับที่ 8 ผู้ติดตามอยู่ที่ 2.7 แสนผู้ติดตาม อันดับที่ 7 บัวผันทางโสผู้ติดตามอยู่ที่ 3.1 แสนผู้ติดตาม อันดับที่ 6 นะคะบิวขออภัยนะคะบิว จิตชริยานะคะ ผู้ติดตามอยู่ที่ 3.3 แสน อันดับที่ 5 แนนวันยาพรผู้ติดตามอยู่ที่ 7.6 ผู้ติดตาม 7.6 แสน อันดับที่ 4 นั่นก็คือแอนอรดี ผู้ติดตามอยู่ที่ 9.4 แสนผู้ติดตาม อันดับที่ 3 คือแพรวพราวแสงทองผู้ติดตามอยู่ที่ 1.3 ล้านผู้ติดตาม อันดับที่ 2 ดอกเหมยเพ็ญนภาผู้ติดตามอยู่ที่ 1.4 ล้านผู้ติดตาม แล้วก็อันดับที่ 2 ร่วมกันนั่นก็คือใหม่พัชรี ผู้ติดตามอยู่ที่ 1.4 ล้านผู้ติดตามเช่นเดียวกัน และอันดับที่ 1 นั่นก็คือหมอลำซิ่งชื่อดังนุ่นธิดาพรผู้ติดตามอยู่ที่ 1.6 ล้านผู้ติดตามนั่นเองค่ะทุกคน เชื่อว่าหลายๆคนสิฮู้จักกันดีบ่ว่าสิเป็นพี่นุ่นพี่ใหม่พัชรีแพรวพราวแอนอรดี อุ๋งอิงก้อย หรือว่าทุกๆคนที่ไล่ชื่อมา ทุกคนฮู้จักดีหมดค่ะ เป็นดีกรีระดับนางเอกเอยระดับตัวชูวงเอยผู้ติดตามกับหลายบ่แพ้กันนะคะ พี่น้องในตรงนี้ก็เป็นข้อมูลล่าสุดจากทาง Facebook เนาะและสิมาพาเปิดเบิ่งสำหรับทางหมอลำฝ่ายชายค่ะ พี่น้องว่า 10 อันดับที่มีผู้ติดตามมากที่สุดเนี่ยเป็นใครบ้างค่ะ มาทางด้านของหมอลำฝ่ายชายค่ะ พี่น้องหมอลำฝ่ายชายนะคะ ต้องบอกว่าอันดับที่1นี้ก็พลิกล็อกเช่นเดียวกัน ควบคู่มาจากอันดับที่ 1 ของทางฝ่ายหญิงเลยค่ะ อันดับที่ 10 นะคะ นั่นก็คือท็อปณรากร เป็นทางพระเอกของวงระเบียบวาทะศิลป์นะคะ ผู้ติดตามอยู่ที่ 1.6 แสนผู้ติดตาม อันดับที่ 10 ร่วมกันนั่นก็คือโชคชัยน้อยดาวเหนือ ผู้ติดตามอยู่ที่ 1.6 แสนผู้ติดตามค่ะ อันดับที่ 9 นั่นก็คือต้าวหยอง ผู้ติดตามอยู่ที่ 1.7 แสนผู้ติดตาม อันดับที่ 8 นั่นก็คืออาร์ตอัธชัย ผู้ติดตามอยู่ที่ 1.9 แสนผู้ติดตาม อันดับที่ 7 นั่นก็คือเด่นชัยวงศ์สามารถ ผู้ติดตามอยู่ที่ 2.1 แสนผู้ติดตาม อันดับที่ 6 นั่นก็คือวิเชียรโตเกียวมิวสิก ผู้ติดตามอยู่ที่ 2.3 แสนผู้ติดตามค่ะ อันดับที่ 5 ไดมอนด์ฤทธิไก่อยู่ที่หมอลำคณะเสียงอีสาน นั่นก็คือผู้ติดตามอยู่ที่ 2.4 แสนผู้ติดตาม อันดับที่ 4 เหลิมชัยใจเกินร้อย ผู้ติดตามอยู่ที่ 3.1 แสนผู้ติดตามค่ะ อันดับที่ 3 อภินันท์น้อยดาวเหนือ ผู้ติดตามอยู่ที่ 3.1 แสนผู้ติดตาม แล้วก็อันดับที่ 3 นะคะนั่นก็คือนกพงศกร ผู้ติดตามอยู่ที่ 6.2 แสนผู้ติดตาม อันดับที่ 2 บอยศิริชัยค่ะ ผู้ติดตามอยู่ที่ 1.5 ล้านผู้ติดตาม อันดับที่ 1 นั่นก็คือเออนุชา ซึ่งเป็นนักร้องคู่ขวัญกับทางนุ่นธิดาพรฝ่ายหญิง ผู้ติดตามอยู่ที่ 2.1 ล้านผู้ติดตามค่ะ ทุกคนต้องบอกเลยว่า 10 อันดับฝ่ายชายที่มีผู้ติดตามมากที่สุดทางด้าน Facebook ก็ไม่ธรรมดาเลยทำให้หลายๆคนเนี่ยเข้ามาโอ้โห เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นหวั่นไหวในเรื่องนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น FC ของแต่ละคนเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า เอ้ย FC คือติดตามกันนี่เยอะมากๆ แต่จะขอพูดก่อนนะคะ พี่น้องจะขอบอกก่อนว่า ผู้ติดตามนี้ไม่ได้การันตีว่าคุณดังน้อยดังมากแต่เป็นการการันตีทางด้านแพลตฟอร์ม ว่าแพลตฟอร์ม Facebook เนี่ย ผู้ติดตามหลายผู้ติดตามหน่อยอย่างสี่ค่ะพี่น้องเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยที่ไล่มาเนี่ยดังบ่คือกัน บางคนดังไปทางลำกลอนบางคนดังไปทางลำซิ่ง บางคนดังไปทางหมอลำหมู่มันก็เลยบ่สามารถเอามาเปรียบเทียบกันได้ว่าฉันดังกว่าเธอเธอดังกว่าฉันเลย FC ก็บ่สามารถมาเปรียบเทียบกันได้ว่า ผู้ใดดังหน่อยดังหลาย มันเป็นแค่ผลที่เป็นการ ว่า gen ออกมาซื่อๆนะคะ พี่น้องว่าผู้ใดผู้ติดตามหลาย ก็ตามแต่นะคะว่าสิเป็นฝ่ายหญิงฝ่ายชายค่ะ จังใดก็ตามแต่นะคะ พี่น้องฝากติดตามไว้นำสำหรับทุกคนเลยบ่ว่าจะเป็นฝ่ายลำกลอนลำซิ่งลำหมู่ลำหยังก็ตามแต่นะคะ FC แต่ละคนมีหมดค่ะบ่ว่าจะเป็นทั้งหัวหน้าวง เป็นทั้งนางเอกวง เป็นทั้งพระเอกวง เป็นทั้งโอ้ยหลายคนดีๆพี่น้องไล่มานี่เชื่อว่า หลายๆ คนรู้จักกันดีบ่ว่าสิเป็นฝ่ายหญิงฝ่ายชายจังใดก็ถือว่าเป็นการเอาข้อมูลมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมรับฟัง เป็นการรวบรวมมาให้พี่น้องกันแล้วกัน ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะสำหรับเพจนี้ที่ได้มีการเอามานั่นก็คือสุดยอดแห่งสยามนะคะ ได้มีการเจนมาให้ดูว่าใครอันดับที่เท่าไหร่ใครเป็นยังไงยังไงนะคะ พี่น้องสุดยอดแห่งสยาม นี่นะคะ เป็นหมอลำแต่ละคนโอ้ยสาวนุ้ยหูจักไอ้ รู้จักหมดทุกคนนะ ไม่รู้จักแค่โชคชัยน้อยดาวเหนือนอกจากนั้นรู้จักหมดทุกคนเลยนะแต่ละคนก็คือว่าดังอ่ะ คือพูดมาก็รู้จักกันดีและอันดับหนึ่งน่ะ ควบคู่มากับฝ่ายหญิงเลยเออนุชากับนุ่นธิดาพรเนี่ย บางคนบ่รู้จักกันจริงแต่ว่าเพิ่นเป็นหมอลำซิ่งที่กำลังดังมากๆในตอนนี้นะคะแล้วสาเหตุที่เพิ่นมีผู้ติดตามใน Facebook หลายก็ญ้อนว่าเพิ่นเนี่ยทำคลิปนะคะเพิ่นมีเฮ็ดคลิปลงคลิปเรียวเฮ็ดคอนเทนต์นำก็เลยเฮ็ดให้คนที่มาติดตามเพิ่นนอกเหนือจากหมอลำก็มีเช่นเดียวกันสำหรับพี่นุ่นกับทางพี่เออนุชานะคะ อันนี้ก็ถือว่า ยนยวนกันไปสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งบอกว่าเป็นหยังคือว่าดังอยู่ผู้ติดตามขึ้นหน่อยน้องเพิ่งเข้ามาในวงการนะคะ แล้วน้องก็บ่ได้อัปเดต น้องไม่ค่อยได้ทำคลิปคอนเทนต์อะไรลงเฟซตัวเองเลยน้องลงแค่ขอบคุณมาลัยเท่านั้น มันก็เลยเฮ็ดให้ผู้ติดตามเนี่ย ไปหลายทางช่องทางอื่นมากกว่าจังซี่ค่ะ พี่น้องก็ต้องเข้าใจกันตรงนี้ เฉลี่ยเฉลี่ยกันไป แต่ทุกคนเนี่ยมีความดังที่เท่าเทียมกันค่ะสำหรับมื้อนี้ก็เอาให้พี่น้องเนี่ยมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมรับฟังเพียงเท่านี้ ผิดพลาดประการใดในข้อมูลนี้นะคะ ก็ต้องขออภัยและก็สามารถคอมเมนต์ได้ในใต้โพสต์เลยค่ะ